สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เจ๊หมูอยากจะบอกว่าปลากระป๋องเนี้ยก็เอามาทำเมนูน้ำยาขนมจีนได้ด้วยนะวันนี้เจ๊หมูเลยอยากจะขอเสนอเมนูขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องจะอร่อยแซ่บหรือว่าน้ำยาเนี้ยจะเข้มข้นแค่ไหนต้องลองทำตามสูตรนี้กันได้เลยนะ ขั้นตอนแรกก็นำใบมะกรูดค่ะมาฉีกเอาแกนกลางออกก่อนนะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนจากนั้นนำผักชีลาวและก็ต้นหอมอย่างละสี่ต้นมาหั่นให้ได้ขนาดประมาณสองข้อนิ้ว และก็ตามด้วยกระชายค่ะที่เตรียมไว้หั่นได้เลยค่ะ ให้ได้ขนาดประมาณสองข้อนิ้วเช่นเดียวกัน จากนั้นนำตะไคร้สามต้นมาทุบให้พอแตกแล้วหั่นตามไปได้เลยค่ะ อย่าลืมซอยข่าด้วยนะทุกคนระวังมีดบาดกันด้วยนะจากนั้นมาเริ่มที่ขั้นตอนการโขลกน้ำยากันเลยค่ะใส่พริกแห้งลงไปเลยค่ะตามด้วยเกลือหนึ่งช้อนชาโขลกให้พริกแห้งละเอียดพอประมาณ แล้วใส่กระชายลงไปโขลกเพิ่มได้เลยนะ ตามด้วยหอมแดงสิบห้าหัวและก็กระเทียมสิบกลีบโขลกให้เข้ากันอีกครั้งค่ะแล้วใส่ปลากระป๋องลงไปได้เลย โขลกจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วให้ใส่น้ำซอสในปลากระป๋องลงไปได้เลยนะคะซอสของปลากระป๋องก็คือตัวเด่นเลยค่ะทุกคนจากนั้นโขลกต่อไปเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วมาเริ่มขั้นตอนการทำน้ำยาของเรากันต่อได้เลยนะตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือด ใส่ตะไคร้แล้วก็ข่าที่หั่นเตรียมไว้ ตามด้วยน้ำปลาร้าห้าช้อนโต๊ะน้ำปลาสองช้อนโต๊ะผงนัวหนึ่งช้อนชาคนให้ส่วนผสมเข้ากันสักพัก จากนั้นให้ตักฟองออกได้เลยนะเพื่อให้น้ำยาของเราเนี่ยน่ากินมากยิ่งขึ้น จากนั้นเทส่วนผสมที่โขลกไว้ลงไปในน้ำยาที่เราได้ต้มไว้เลยค่ะ ปิดท้ายด้วยลูกชิ้นปลาห้าร้อยกรัมและก็พริกลูกโดดกับผักที่เตรียมไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ บอกเลยนะว่ากลิ่นหอมเตะจมูกของเจ๊หมูมากเลยค่ะใครได้ลองทำตามสูตรนี้แล้วต้องชอบแน่นอน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสูตรไม่ลับแบบเจ๊หมูกับขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องรสชาติจัดจ้านหอมเครื่องเทศแน่นๆลองเอาไปทำตามกันดูนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทานจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลยเจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ